สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่ที่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษนะครับทางด้านขวามือนะครับ เป็นตลาดไทยวังหินนะครับ นี่ครับทางด้านขวามือนะครับเขียวๆเห็นเป็น ชื่อตลาดว่าตลาดไทยวังหินแม่สุนีอินฉัตรนะครับคุณผู้ชมครับเป็นตลาดขนาดใหญ่เลยนะครับ ตลาดที่นี่นะครับมี เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะครับตลาดไทยวังหินนะครับคุณผู้ชมครับ ผมกำลังขับรถนะครับบนถนนเส้น ขุขันธ์วังหินนะครับกำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ ที่นี่คืออำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เข้าเขตของอำเภอวังหินแท้ๆแล้วนะครับที่นี่ เป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับตอนนี้ จากอำเภอวังหินนะครับ เข้าเมืองศรีสะเกษเป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับขับรถสบายทีเดียว ขวามือสถานีตำรวจภูธรวังหินนะครับอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถนนหนทางกว้างขวางแล้วนะครับสี่เลนนะครับไปกลับเลยนะครับสมัยก่อน เป็นแค่สองเลนสวนกันก็ลำบากนะครับตรงนี้ นี่คือบรรยากาศนะครับของตัวอำเภอวังหินนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าหน้าที่ว่าการอำเภอวังหินกับโรงพยาบาลจะต้องเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ ไปโรงพยาบาลกับไปหน้าที่ว่าการอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อาจจะต้อง เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับตรงนี้อ๋อเขาไม่ให้เลี้ยวแล้วนะครับต้องไปกลับรถนะครับนี่ครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนก็คือเลี้ยวขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ต้องกลับรถแล้วนะครับคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวนี้ ทันสมัยขึ้นนะครับต้องให้ไปกลับรถนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องใช้ สัญญาณไฟเขียวไฟแดงนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งถือว่า เจริญขึ้นแล้วก็ทันสมัยขึ้นนะครับอำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ ตรงบริเวณนี้ก็ยังอยู่ในเขตพื้นที่ของตัวอำเภออยู่นะครับ อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีสหกรณ์การเกษตรนะครับหรือว่าธกสสาขาวังหินนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือเรานี่ครับ นี่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ